ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับ มาทดสอบดินที่เป็นกรด ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรเรามักจะพบปัญหาในเรื่องของดิน ที่มีความเป็นกรดสูงในนาข้าวนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานาน แล้วก็ขาดการปรับปรุงดินนะครับ ดูแลสภาพดิน นะครับ โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทดสอบด้วยการใช้ ดอกอัญชันนะครับ เป็นตัวทดสอบ เพราะว่าดอกอัญชันนั้น เป็นพืชที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายนะครับ ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายนะครับ บางท่านก็เอาไป ทำขนม หรือว่าเอามา ทานเป็นผักกินกับน้ำพริกก็อร่อยมากมายเลยนะครับ และอีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญนะครับ ก็คือในตัวของดอกอัญชันนั้นมันเป็นเหมือนลิตมัสนะครับ ที่นำมาทดสอบความเป็นกรดเป็นด่าง ของดินได้นะครับ ส่วนขั้นตอนและก็วิธีการทำนั้นก็ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ได้ยุ่งยาก นะครับ ก็คือมีดังนี้นะครับ ก็1เราก็ต้องเก็บตัวอย่าง ดินนะครับ จาก ไรนาที่เราจะทำการทดสอบนะครับ 2 ก็คือน้ำ ที่ทำการทดสอบสำคัญนะครับว่าน้ำนั้นต้องมาจากที่เดียวกันนะครับ น้ำต้องมาจากที่เดียวกันนะครับ 3 ก็คือดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันนั้นเราจะใช้การทดสอบนะครับ ใช้ประมาณ 10-15 ดอกนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของขั้นตอนนะครับ วิธีการ ทดสอบนะครับ เราก็นำ แก้วนะครับ มาแล้วก็เอาดินตักใส่ลงไปนะครับ ตักใส่เราก็ ใส่พอประมาณนะครับ 2-3 ถ้ายังน้อยอยู่แล้วก็เอาใส่ลงไปเพิ่มได้ครับ พอเรานำดินใส่แล้วแล้วก็นำน้ำนะครับ เทลงไปนะครับ ความสูงสักประมาณสัก 1-2 เซนนะครับ หรือว่า 1-1 ข้อนิ้ว 2 ข้อนิ้วเราก็ได้นะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำกับดินนะครับละลายเข้าหากัน แล้วก็ ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ พอเราทิ้งดินไว้ให้ตกตะกอนแล้วนะครับเราก็นำดอกอัญชันนะครับ มาใส่ในถ้วยนะครับ เอามาละลายกับน้ำร้อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้ประมาณ15ดอกนะครับ แล้วก็ นำน้ำร้อนนะครับมาละลายกับดอกอัญชันนะครับ แช่ไว้สักครู่นะครับ ให้ สีของดอกอัญชันมันออกนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ เมื่อดินของเราตกตะกอนแล้วนะครับ เราก็นำน้ำนะครับดอกอัญชันนะครับมาใส่ในแก้วนะครับ ผมจะทำการทดสอบจำนวน4แก้วนะครับ มีแก้ว1ที่เป็นแก้วตัวอย่างนะครับ แล้วก็ แก้วที่มีความเป็นกรดสูง แก้วที่มีความเป็นกรดกลาง แล้วก็แก้วที่มี ค่าที่เป็นมาตรฐานนะครับ เราจะทำการทดสอบทั้งหมด4แก้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้เราก็นำ น้ำดอกอัญชันนะครับใส่ลงไปในแก้ว นะครับเพื่อจะทำการทดสอบนะครับ รู้สึกว่าสีมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ น้ำดอกอัญชันนั้นออกจะสีออกจะเข้มๆสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับย้อนแสง นะครับ เพราะว่าสังเกตจากในถ้วยแล้วก็ยังเป็นสีม่วงปกติอยู่แต่พอไปอยู่ในแก้วนะมันเป็นสีออก เข้มๆหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ต่อมานะครับผมจะทำการทดสอบนะครับโดยตัวอย่างแรกนะครับจะเป็นการ ทดสอบความเป็นกรดสูงโดยเรานำน้ำนะครับที่มีความเป็นกรดสูงเช่น น้ำส้มสายชูนะครับผมจะเอาเทลงไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ จากน้ำดอกอัญชันนะครับที่มีสี ปกตินะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงแดงนะครับ แสดงเห็นถึงว่า สภาพตรงนั้นนะครับมีความเป็นกรดสูงนะครับ นี่นะครับเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่า จากสีปกติก็กลายเป็นสีม่วงแดงนะครับ เนื่องจาก สีมันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบเคียงใกล้ๆนะครับให้เราเห็นว่า นะครับ เห็นไหมครับแก้ว ซ้ายมือของเรานั้นจะมีความเป็นสีม่วงแดงนะครับ กว่าสีปกตินะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ต่อมาจะเป็นการ ทดสอบจริงนะครับ โดยเราจะทำการทดสอบ นะครับ ก็คือเป็นกรดสูง เป็นกรดกลาง แล้วก็เป็นกรดอ่อนนะครับ อันดับแรกเราก็นำน้ำนะครับใส่ลงไปนะครับ2ช้อนนะครับ แก้วแรก นะครับ แก้วต่อมาผมจะใส่ไปประมาณ4ช้อนนะครับ แก้วสุดท้ายนะครับ ให้เราใส่4ช้อนขึ้นไปนะครับ แต่ว่าผมจะใส่6ช้อนนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ระหว่างแก้วที่1แก้วที่2แก้วที่3นั้นจะมีความเปลี่ยนแปลง อย่างไรนะครับ ถ้าเราใส่ 1-2 ช้อน นะครับ น้ำเปลี่ยนจากสีปกตินะครับ เป็นสีม่วงแดง นะครับ แสดงว่าดินของเรานั้นมีความเป็นกรดสูงนะครับ แต่ถ้าว่าเราใส่4ช้อน นะครับ สีปกตินะครับ เปลี่ยนเป็นสี ม่วงอ่อนๆนะครับ แสดงว่าดินของเรานั้นมีค่าของความเป็นกรดอ่อน นะครับ เราใส่สีช้อนขึ้นไปนะครับ สีมีค่าปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ แสดงว่าดิน ของเรานั้นมีค่าที่เป็นกลางนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ